ดูดวงส่วนตัวติดต่อได้ทางไลน์ motto95 ช่องทางเดียวเท่านั้นภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึง 2 ทุ่มนะครับ ครับ สวัสดีครับ พบกับผมหมอจาก Motto Creator Channel กับการเสี่ยงทายไพ่ยิปซีดูดวงทำนายทายทักกันเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมทำการดูดวงด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียว ไม่มีทีมงาน ไม่มีผู้ช่วย ไม่มีแอดมิน และไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้น ผมไม่ได้รับสอนนะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้น ไม่มีการชวนทำบุญ ไม่มีการขอผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ โอเคครับ มาเริ่มกันเลยนะ วันนี้ก็จะมาดู situationship กันนะครับ เสี่ยงทาย situationship กัน situationship จะเน้นไปในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะครับนะเสี่ยงทายดูกันว่าเหตุการณ์นี้ สถานการณ์นี้ สถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นนี้จะเป็นสถานการณ์ของคุณหรือไม่นะ มาลุ้นกันนะครับ วันนี้ situationship วันนี้เรามาดูกันในหัวข้อที่ว่า คุณไม่ได้คิดไปเอง เขารักคุณ คุณไม่ได้คิดไปเอง เขารักคุณ กับคนที่คุณสงสัยอยู่ คนที่คุณเล็งอยู่อะไรแบบนี้นะ คุณไม่ได้คิดไปเอง เขารักคุณ situationship วันนี้มีโอกาสจะเป็นสถานการณ์ของคุณหรือไม่ อาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างให้ดูเพลินๆเป็นแนวทางนะครับนะ มาเสี่ยงทายพลังงานกันคลิปนี้ไม่มีวันหมดอายุดูเมื่อไหร่ก็ได้ และเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ โอเค มาดูกันว่าสถานการณ์วันนี้จะเป็นสถานการณ์ของคุณหรือไม่นะ สถานการณ์วันนี้จะเป็นสถานการณ์ของคุณหรือไม่ คุณไม่ได้คิดไปเองนะครับนะเขารักคุณวันนี้ไพ่ใบแรกคุณได้ไพ่ โอ้โหสี่ดาบ Four of Swords มีคนคิดมากจริงด้วย มีคนกลัดกลุ้มใจอยู่ หรือแม้แต่อยากพักผ่อนไม่อยากสุงสิงโลกภายนอก อยากใช้เวลาส่วนตัวให้เต็มที่อะไรประมาณนี้ มีแนวโน้มจะเป็นฝั่งคุณก็ได้หรือฝั่งเขาก็ได้ เรียกว่าในบางคู่บางกรณีอาจจะมีสถานการณ์ที่เรียกว่าต่างคนต่างพูดไม่ออกได้แต่มองตาเท่านั้นอะไรประมาณนี้หรือเปล่า โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอ เป็นไปได้เพราะว่ามันมีโอกาสที่อย่างแรกนะ จะเป็นคนห่างทางไกลกันเพิ่งศึกษาดูใจกันหรือเพิ่งเริ่มคุยกัน หรือแม้แต่บางคู่รู้จักกันแล้ว รู้จักกันดีแล้วแต่งอนกันอยู่ มีอะไรคาใจกันอยู่ ซึ่งไม่ใช่การทะเลาะกันนะ ไม่ใช่การทะเลาะกันดูแล้วแต่เหมือนกับว่าเราชอบอย่างนี้เธอชอบอย่างนี้ความชอบไม่ตรงกัน คิดไม่ตรงกันก็เลยไม่พูดกันหรืองอนกันอะไรแบบนี้นี่คือสถานการณ์ที่หนึ่งส่วนสถานการณ์ที่สองหมายความว่าคุณกับเขาดีๆกันอยู่นี่แหละ แต่คนแวดล้อมไม่ค่อยเห็นด้วยกับความสัมพันธ์นี้สักเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องหรืออะไรก็แล้ว แต่ทำให้คุณสองคนรู้สึกอึดอัดใจ รักกันดี อยากจะคบกันดี แต่คนแวดล้อมไม่เห็นด้วยอะไรแบบนี้ใช่หรือไม่ใช่ ความรักเป็นเรื่องของคนสองคนนะครับ คนแวดล้อมมีผลก็จริง แต่อยากให้ทบทวนดีๆ ว่าสุดท้ายแล้ว ก็จะเหลือกันอยู่สองคนที่ต้องหันหน้าเข้าหากันอะไรแบบนี้ มาดูกันต่อนะครับ แล้วก็ คุณไม่ได้คิดไปเอง เขารักคุณ สถานการณ์วันนี้ The High Priestess นั่นไงล่ะ มีคนคิดถึงกันเป็นอย่างมากๆ คุณคิดถึงเขา เขาคิดถึงคุณ ไม่ว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้จะเป็นอย่างไรอยู่ ใกล้ไกลกันหรือห่างเหินอันอย่างใดก็แล้วแต่ ทั้งคู่ต่างคิดถึงกัน คุณต่างมีเสน่ห์ดึงดูดซึ่งกันและกันเป็นอย่างมากเลยนะครับ ไม่ธรรมดาใบนี้ออกมานะ หมายถึงว่าอย่างน้อยที่สุดเวลานี้คุณคิดถึงเขา เขาคิดถึงคุณ ต่างคนต่างมีความหลงเสน่ห์ซึ่งกันและกัน เอาจริงๆเราไม่อยากใช้คำว่าหลงเสน่ห์เพราะมันดูเหมือนความลุ่มหลง แต่ว่ามันก็เลี่ยงไม่ได้ เพราะคุณทั้งคู่ต่างมีเสน่ห์เหลือเกินจริงๆ เรียกว่าเป็นทั้งความรักทั้งความหลงเลยตอนนี้นะครับนะ ก็ต้องบริหารจัดการความรู้สึกของตัวเองดีๆ แล้วก็ใช้เหตุผลส่วนหนึ่งจิตใจส่วนหนึ่งความรู้สึกส่วนหนึ่งอะไรแบบนี้ แล้วความสัมพันธ์ของคุณจะไปได้ด้วยดีนะครับ แล้วก็ สถานการณ์ช่วงนี้ จะเป็นของคุณหรือไม่จะตรงกับคุณหรือไม่มาเสี่ยงทายกัน Situationship สถานการณ์ความสัมพันธ์ 7 ไม้เท้า Seven of Wands โอ้ต่างคนต่างมีภาระหนัก คุณก็มีภาระเยอะ เขาก็มีภาระเยอะ นี่อาจจะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ต่างคนต่างไม่ค่อยมีเวลาให้กันสักเท่าไหร่นักนะครับ ช่วงเวลานี้คุณเป็นเสาหลักของครอบครัวหรือเปล่า คุณกำลังแบกภาระหนักใด ๆ อยู่หรือไม่อย่างไร หรือแม้แต่การที่จะต้องเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการทำโปรเจกต์ทำงานใดสักอย่างหนึ่งบางคนอาจจะทำงานหนักทำงานแทบไม่มีเวลาว่างเลยนอนน้อย วันหนึ่งได้นอนแค่ 2-3 ชั่วโมงแบบนี้แล้วก็ต้องตื่นเช้ามืดไปทำงานอีกแล้วถูกหรือไม่ถูก หรือแม้แต่รับภาระดูแลผู้หลักผู้ใหญ่ดูแลผู้ป่วยอยู่อะไรแบบนี้ทำให้ยิ่งมีความห่างเหินมากขึ้นไปอีก ทั้งที่สองคนรักกัน สองคนรักกันแต่มีเหตุปัจจัยความจำเป็นใด ๆ ที่ทำให้ต้องห่างกัน หรือไม่มีเวลาให้กันเท่าที่ควรนะครับ แล้วก็ สองไม้เท้า มีโอกาสเป็นคนทางไกล ความสัมพันธ์ทางไกล รักระยะไกลแบบนี้ เราอยากจะเน้นไปที่คนที่รู้จักกันอยู่แล้วนะครับ รู้จักกันอยู่แล้วเคยเจอกันแล้ว มีสังคมร่วมกันมีเพื่อนร่วมกันแบบนี้เห็นหน้าเห็นตามีตัวตน ไม่แนะนำสำหรับคนที่รู้จักกันใหม่ๆเลย เป็นใครก็ไม่รู้ไม่เคยเจอตัวตนกันทักมาจีบแบบนี้ไม่แนะนำระวังโดนหลอกนะครับ ใบนี้บ่งบอกถึงความมีระยะห่างทางไกลกับคนที่รู้จักกันแล้ว คนที่คุ้นเคยกันดีมีโอกาสกำลังศึกษาดูใจกันอยู่ แต่มีระยะห่างทางไกลเกิดขึ้น แยกย้ายกันไปทำงาน แยกย้ายกันไปเรียน หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณกับเขามีอันต้องแยกห่างไกลกัน อาจจะเป็นด้วยภาระที่เกี่ยวข้องเมื่อกี้ก็ได้ ภาระที่มีเมื่อสักครู่นี้นะครับ การเป็นเสาหลักครอบครัว หรือการที่ต้องรับภาระใหญ่ใดๆก็แล้วแต่ แต่ขอให้เชื่อมั่นว่าในระยะยาวความสัมพันธ์นี้จะไปได้ดีสองไม้เท้านะ Two of Wands เรียกว่าต่อให้มีระยะห่างทางไกล แต่ก็เป็นความคาดหวัง เป็นความไกลที่คาดหวังได้ เป็นการรอคอยในสิ่งที่จะมาถึงในไม่ช้านี้ เขารักคุณคุณไม่ได้คิดไปเอง นะครับ ถ้าคุณยังลังเลสงสัยว่าเขารักฉันบ้างไหมเขารักคุณนะครับคุณไม่ได้คิดไปเองนี่ไง ราชาดาบความสัมพันธ์นี้อาจจะมีผู้ใหญ่มาเกี่ยวข้องตีความหมายได้หลายทางอย่างแรกเลยหนึ่งนะผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะไม่เห็นด้วยอะไรแบบนี้หรือสองผู้หลักผู้ใหญ่เห็นด้วยนั่นแหละเพียงแต่ว่า มีอิทธิพลต่อความสัมพันธ์หรือตีความอีกความหมายหนึ่งได้ด้วยในทางที่ดีว่าผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนอยู่ความราชาดาบนี้ตีความหมายได้สองขั้วเลยทั้งผู้ใหญ่เห็นด้วยและผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วยขึ้นอยู่กับการปฏิบัติตัวการวางตัวของคุณนะครับนะบางคนคบกันดีๆมีความสุขความเจริญพากันไปเจริญผู้ใหญ่ก็เห็นด้วยแต่บางคนคบกันแล้วลำบากอะไรแบบนี้ผู้ใหญ่ก็อาจจะไม่เห็นด้วยเพราะฉะนั้นไพ่หนึ่งใบตีความได้หลายอย่างแต่ผมมองว่าก็ไม่ใช่อุปสรรคอันใดนะครับณเวลานี้แล้วก็ ถัดมานะ ตามด้วย ใบต่อไปจะเป็นอะไร ดูให้ตลอดอย่ากดข้ามนะครับเพราะไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่อบางทีนอกจากเรื่องความรักความสัมพันธ์แล้วไพ่อาจจะอยากบอกเรื่องอื่นด้วยก็เป็นไปได้นะแล้วก็ โอ้โห The Sun หายห่วง ไพ่แต่ละใบที่ออกมาตอนแรกความเหนื่อยความเครียดใดๆจะหายไปโดยสิ้นปัญหาจะคลี่คลายได้คุณสบายใจได้แล้ว The Sun ไม่ได้ออกง่ายๆไม่ได้ออกบ่อยๆไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีสากลเมื่อใดก็ตามที่ The Sun ปรากฏทำนายดีได้เลยว่าทุกสิ่งที่เคยกังวลจะคลี่คลายปัญหาทุกอย่างจะคลี่คลายสิ่งใดๆที่ไม่ได้อย่างใจจะเปลี่ยนไปเป็นในทิศทางที่ได้อย่างใจมากขึ้นเพราะฉะนั้นกับหัวข้อนี้สถานการณ์นี้นะครับทำนายได้เลยว่าไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ของคุณหรือไม่ชีวิตคุณจะดีขึ้นอย่างแน่นอนถ้านี่คือสถานการณ์ของคุณที่กล่าวมาทั้งหมดเป็นสถานการณ์ของคุณคุณจะมีชีวิตเข้าที่เข้าทางมากขึ้นความสัมพันธ์จะเข้าที่เข้าทางมากขึ้นที่ห่างเหินจะได้กลับมาใกล้ชิดที่มีภาระอยู่จะผ่อนคลายลงไปได้แต่ถ้านี่ไม่ใช่สถานการณ์ของคุณทำนายเพิ่มเติมได้ว่าช่วงนี้คุณเป็นคนดวงดีมีดวงดีนะครับถ้าคุณไม่ได้คาดหวังเรื่องความสัมพันธ์แปลว่าคุณจะมีโชคดีด้านอื่นรับไว้เลยนะโอ้โห The Sun มาไม่ธรรมดา The Sun เพียงหนึ่งใบสามารถครอบคลุมใบอื่นได้ครบถ้วน บอกแล้วว่าอย่ากดข้ามยินดีด้วยกับท่านที่ดูมาจนถึงนาทีนี้นะครับคนที่ไม่ได้กดข้ามท่านที่ดูมาจนถึงนาทีนี้วินาทีนี้คุณได้ The Sun โชคดีไปพร้อมๆกันนะครับโอเคมาดูกันต่อนะ Situationship สถานการณ์ความสัมพันธ์วันนี้คุณไม่ได้คิดไปเองเขารักคุณ The Sun การันตีขนาดนี้แล้วขอให้เชื่อมั่นคุณไม่ได้คิดไปเองเขารักคุณ แต่ย้ำนะว่าต้องเป็นกรณีที่รู้จักกันอยู่แล้วนะคบหาเกี่ยวข้องกันอยู่แล้วไม่ใช่จะไปเอ้ยชี้คนนั้นคนนี้เขารักฉันเขารักฉันไม่ใช่นะอย่างนั้นนะต้องต่างฝ่ายต่างมีใจให้กันเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะโอเคไปกันต่อ โอ้โห The Devil ไม่ใช่รักธรรมดา ทั้งรักทั้งหลงเลย ดังที่กล่าวไปตอนแรกแล้วว่ามีทั้งความรักความหลงเสน่ห์ซึ่งกันและกันอยู่อะไรประมาณนี้นะครับ Devil ออกมาทำนายเป็นไพ่มิดีมิร้ายนะ ดีก็ได้ร้ายก็ได้ ในทางที่ดีคือจะเป็นเสน่ห์เมตตามหานิยมความอิ่มเอมทางโลก ถ้าใช้แต่พองามควบคุม Devil ได้คุณจะมีความสุขความเจริญมาก แต่มีคำเตือนเล็กน้อยคืออย่าให้ Devil ครอบงำ ถ้า Devil ครอบงำคุณจะกลายเป็นคนลุ่มหลงมัวเมา เพราะฉะนั้น balance ชีวิตจิตใจให้ดีๆ ทางโลกไม่ช้ำทางธรรมไม่เสียมีความอิ่มเอมทางโลกดี หลงรักกันดีชอบกันดี มีความถูกอกถูกใจกันดี กรณีบางท่านนะบางท่านบางคู่ที่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันแล้ว บอกได้เลยว่าเขาติดใจคุณมาก นี่แถมให้ตามความ Devil ตรงๆตามหน้าไพ่เลยนะครับ มาดูกันต่อนะ แล้วก็ คุณไม่ได้คิดไปเอง เขารักคุณ คุณไม่ได้คิดไปเอง เขารักคุณ นี่สามไม้เท้าการันตี Three of Wands ตอนนี้คนคนนี้เขารักคุณ แต่เขาอาจจะยังแสดงออกอะไรมากไม่ได้ด้วยความเหนื่อยล้าส่วนตัว หรือปัญหาปัจจัยอื่นก็แล้วแต่ แต่ขอให้เชื่อมั่นว่าเขามองอนาคตร่วมกับคุณ เขาอยากมีอนาคตที่ดีร่วมกับคุณสามไม้เท้าการันตี อย่างไรก็แล้วแต่ขอให้เชื่อใน The Sun มาสักครู่ ไม่ว่าจากนี้ไปไพ่ใดออกมาให้ตีความไปในทิศทางที่ดีทั้งสิ้น และใบนี้ผมตีความว่าเขาคาดหวังการมีอนาคตร่วมกับคุณ ไม่ธรรมดา ไม่ใช่แค่รักแค่ชอบเฉยๆ อยากมีอนาคตร่วมกันด้วยนะครับ แล้วก็The Star โอ้โห วันนี้ มีทั้ง The Sun ทั้ง The Star ยิ้มได้แล้วนะ ใครเครียดอยู่ยิ้มได้แล้วสบายใจได้เลย ความสัมพันธ์นี้จะเป็นไปในทิศทางที่ดี The Star ความหมายแรกคือทุกปัญหาจะได้รับการเยียวยาแก้ไข และความหมายที่2คือมันจะมีความสุขใจใจฟูนุ่มฟูในใจเรียกว่าโอ้โห ตื่นมามีความกระตือรือร้นอยากจะใช้ชีวิตให้มันมีความสุขสุดๆไปเลยอะไรแบบนี้ ต่อให้เคยมีอุปสรรคใดๆ มีความเหนื่อยใดๆ คุณจะมีกำลังใจมากมายมหาศาล คนคนนี้จะอยู่เป็นกำลังใจให้คุณได้เป็นอย่างดี และมีโอกาสเติบโตร่วมกัน และความหมายเพิ่มเติมสำหรับท่านที่ไม่ได้ตกอยู่ในสถานการณ์นี้ ท่านที่ผ่านมาดูคลิปนี้ และไม่ได้คาดหวังเรื่องความสัมพันธ์ คุณจะมีชื่อเสียงในด้านหน้าที่การงาน The Star บ่งบอกชัดเจนว่าคุณจะมีความประสบความสำเร็จมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ทำงานออกสื่อนะ ปัจจุบันเราแทบทุกคนมีสื่อในมือ ไม่ว่าอาชีพใดสามารถออกสื่อได้ สามารถเป็นที่รู้จักได้ สามารถมีชื่อเสียงได้ แสดงความสามารถคุณให้เต็มที่นะครับ คนที่อยู่ในสถานการณ์นี้และคาดหวังเรื่องความสัมพันธ์อยู่ ความสัมพันธ์คุณจะมีความสุขมาก ส่วนคนที่ไม่ได้คาดหวังเรื่องความสัมพันธ์ คุณจะมีความก้าวหน้าในชีวิต อ้าว ไปกันต่อ โอเค อีกสักหนึ่งใบนะครับ Situationship วันนี้ ส่งท้ายกันสวยๆ ดูซิว่าไพ่มีอะไรอยากบอกเพิ่มเติมหรือไม่ คุณไม่ได้คิดไปเอง เขารักคุณ The Sun การันตี คุณไม่ได้คิดไปเอง เขารักคุณ มาดูใบสุดท้ายสิไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมหรือไม่ โอ้โหแปดไม้เท้า Eight of Wands ชัดเจนแล้วนะ ตามความเชื่อตามตำราสากลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ เหตุการณ์นี้อาจจะไม่เกิดขึ้นกับทุกท่าน แต่ท่านที่ตกอยู่ในสถานการณ์นี้ดังกล่าวไปแล้วนี้ คุณไม่ได้คิดไปเองเขารักคุณยืนยัน confirm จากหน้าไพ่ตามพลังงานหน้าไพ่ตามความเชื่อ The Sun The Star 8 ไม้เท้าความสัมพันธ์ของคุณกำลังก้าวหน้า ไปในทิศทางที่เหมาะสมกำลังเรียกว่าพุ่งทะยานไปข้างหน้าตามภาพนี้เลยไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีสื่อสารตรงๆตามภาพ 8 ไม้เท้าพุ่งทะยานไปข้างหน้า หมายถึงความสำเร็จทั้งปวง คุณที่อยู่ในสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์แบบนี้ ความรักความสัมพันธ์คุณจะก้าวหน้า ย้ำเลยว่าคุณไม่ได้คิดไปเองเขารักคุณ ส่วนคุณที่ไม่ได้อยู่ในสถานการณ์นี้ไม่ได้คาดหวังเรื่องความสัมพันธ์ คุณจะมีความก้าวหน้าเรื่องอื่น ก้าวหน้าเรื่องการงานการใช้ชีวิตส่วนตัวหรือเรื่องใดๆก็แล้วแต่เอาเป็นว่าท่านที่ได้ดูคลิปนี้วันนี้ คุณมีโอกาสโชคดีตามความเชื่อนะครับ โอเคครับ ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ